จับประเด็นฟุตบอลกับมาร์กโต๊ะยิ้มอยู่กับฟุตบอลรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษกัลโช่ เซเรียอา อิตาลี ลาลีกาสเปนในวันจันทร์ที่ สิบเก้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นกนางนวลจ้องขย้ำส่งท้ายสัปดาห์เดอะเชอรี่ปืนฝืดเกมนอกบ้านหวัง ทำเซอร์ไพรส์ปลดล็อกชัยรอบหลายเดือน คู่นี้เน้นสูงทั้งสองทีมเป็นสายลูก entertain โดยไบรตันมีสถิติยิงและเสียประตูในนัดเดียวสูงที่สุดในยุคเฮอร์เซเลอร์ขณะที่บอร์นมัธเสียประตูนอกบ้านอย่างน้อยสองลูกทุกนัดในช่วงหลัง เดอะไทเกอร์จ้องคำรามกู้ซากเปิดลังฟัดอัศวินบันไดทองศึกสองทีมอาการหนักหวังปลดล็อกชัยหนีวิกฤต แม้ฟอร์มจะแย่ด้วยกันทั้งคู่และสถิติในบ้านของเคโมเนเซ่ที่ยังข่มเวโรนาได้ในการเจอกันในช่วงหลังแต่สภาพทีมไม่ต่างกันเสมอดูดีกว่าลองทีมเยือนยันไหว อินทรีฟ้าขาวจ้องถอนแค้นหลังเย้าชาวทะเลสาบบุกกรุงโรมหวังสร้างประวัติศาสตร์ย้ำชัยไปกับครั้งแรก เนื่องจากลาซิโอมีสถิติเสมอในบ้านสูงที่สุดในลีกและทั้งสองทีมมีระดับการเล่นใกล้เคียงกันมากในชั่วโมงนี้แต่ทีมเยือนเหลื่อมสภาพทีมดีกว่า ทีมเยือนดูอาจจะพลิกชนะได้ แถบเขียวจ้องขย่ำซ้ำแผลเก่าราชันยูโรป้าวิกฤตหนักพ่ายรวดสี่นัดซ้อนบุกเยือนลังลังอันดับหนีตายสุดระทึก ทีมเยือนแม้ฟอร์มย่ำแย่แต่นัดนี้คงแพ้ไม่ได้ไม่งั้นโค้ชดูทรงอาจจะปิว เสมอก็น่าวัดทีมเยือนได้ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ขอบคุณที่รับชมโชคดีรับทรัพย์เฮงๆตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า